ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลงแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใจเศร้าจร
การตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโยเพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไป รักร้องมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขออายุ ยืนยังสมชีวัน ปองมันให้คุณทองเชิญฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรค
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ใครได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลาไม่ขาย
โรงงานก็ให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้นสองคัน
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ
โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่
นักศึกษาขอให้สอบผ่าน
เป็นแม่บ้านให้พ่อบ้านเกรงใจ
สุขภาพขอให้แข็งแรง
มีลูกแดงให้เลี้ยงง่ายต่อไว้
แฟนนี้ขอให้คืนดี
ใคร
ไม่มีขอให้เจอคู่ใจ
พรใดที่ว่าล้ำเลิศ
ขอให้บังเกิดกับพี่น้องไทย
โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เดินหน้าต่อในปีหกเจ็ดนะครับคราวนี้ อ่า สำหรับปีหกหกก็ มันผ่านไปแล้วทุกอย่างก็ไปด้วยดีนะครับ ทีมเราก็ อยู่อยู่กลางๆตารางไม่ตกชั้นแหละนะแต่ว่าถ้าถามว่าพอทีมอยู่กลางตารางก็อยากได้มีอันดับดีกว่านี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณพวกเราปีหกหกที่ที่ที่ร่วมต่อสู้กันมานะครับส่วนปีหกเจ็ด หัวหน้าก็จะฝากว่าให้เรา ช่วยกันแผนกเดียวกันเนาะแผนกเดียวกันให้ปรึกษากันแล้วก็คุยกันนะครับมีอะไรก็ ถ้ามันยังไม่ลงตัวก็มาคุยกับหัวหน้าคุยกับพี่ออฟคุยกับพี่เจ๋งเนาะแล้วก็หรือเราจะประสานต่อก็ได้เลยนะครับคราวนี้สิ่งสิ่งที่อยากจะฝากในปีหกเจ็ดคือหนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งเนาะอ่า ให้ให้เราให้เราทำงานอย่างปลอดภัยนะครับคือไม่ ไม่อยากให้ให้เล่นกันเนาะเวลาทำงานนะครับแล้วก็ครับอันที่สองก็คือ พอพอทำงานปลอดภัยแล้วอ่ะก็อยากได้ประสิทธิภาพของเนื้องานนิดเดียว เพิ่มกว่าเดิมนิดเดียวปีที่แล้วเราโดนร้องเรียนเรื่องระยะเวลานะครับปีนี้ก็ขยับขยับตัวหน่อยทุกคนทำได้หมดแล้วล่ะจริงๆสังเกตหัวหน้าจะไม่ค่อยคุยกับเราเรื่องงานเท่าไหร่จะคุยกันเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าพอเราโดนร้องเรียนบ่อยๆเราก็มาย้ำกันเนาะเรื่องงานก็ขยับเวลานิดนึงช่วยกันตัดสินใจนะครับว่าอันไหนมันจะดีมันจะเร็วแล้วก็ปลอดภัยเนาะนะครับแล้วก็ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง ไอ้แก๊งที่กินเหล้า วันนี้ก็เห็นหน้าอยู่เนาะแล้วมีที่ยังไม่มาก็มี แก๊งกินเหล้าก็คือ คือมาทำงาน ไม่ได้ตั้งใจมากินเหล้านะนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็ มันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อันนี้ฝากฝากน้องๆชชงเนาะน้องๆชชงนี่คืออาจจะไปเร็วคนอื่นนะถ้าถ้าเกิดมีมีเรื่องแบบนี้นะครับส่วนส่วนช่างก็ อนาคตก็จะวูบนะเพราะว่าถ้าเราคิดเองไม่ได้จะมีคนสามคนมาช่วยเราคิดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แหละจริงๆทุกคนรู้แหละแต่ว่ามันยังไม่เกิดไงก็หัวหน้าก็เตือนไว้ปีหกเจ็ดเนาะคราวนี้ ส่วนแผนกเราก็ยังจะเหมือนเดิมปีนี้ไม่มีใครมาเพิ่มคนน่าจะอยู่เท่านี้ครับ อ่าคนน่าจะอยู่เหมือนเดิมแล้วเพราะพี่เทพก็ไม่ได้โดนโดนต่อสัญญา แต่โดยความเป็นจริงเรายังมีอัตราเกินอยู่สองคนนะเออนะครับมีอัตราเกินอยู่สองคนนะครับของชชงนะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ส่วน ที่ผ่านมา เอ่อ คือหัวหน้าจะเป็นคนพูดเยอะนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดในปีหกหกก็ก็ขออภัยกันแล้วก็หัวหน้าก็ตั้งตั้งใจทำพวกเราให้ดีที่สุดแหละก็พยายามจะนำพาพวกเราไปในเรื่องดีๆ ครับแล้วก็มีใครจะ คุยหัวหน้าสอบถามอะไรก็ว่าได้นะ นะครับเชิญนะครับมีอะไรไหมเอ่ยหรือว่าพี่ออฟจะเสริมอะไรไหม อ่ะก็ขอให้มันรักกันอย่างนี้แหละนะครับหัวหน้าก็ก็ดีใจละ เดี๋ยว พอ ไหว้เสร็จเสสังเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวหัวหน้าให้ให้บินทำกับข้าวเพิ่มอีกแล้วหุงข้าวเพิ่ม เนาะ
ข้าวด้วยกัน
ใครเออทำงานก็ มีก็ไปแก้ไฟได้แล้วก็ไม่ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันตรงนี้แหละส่วนวันที่ห้าเขาจะทำบุญใหญ่ของสำนักงาน ก็อันนี้เขาเก็บเงินเราไว้ ศูนย์จุดห้า อยู่แล้ว ก็ก็จะทำเหมือนวันนี้แหละแต่ว่ามีพระมาสวดมนต์ด้วย คราวนี้ปีหกเจ็ดมันก็จะเริ่มต้นแบบนี้แหละโอเคครับขอบคุณทุกคนครับ